สวัสดีครับ ผมนาย Anusorn Suhatthaporn เป็นหัวหน้าแผนกบริการและลูกค้าสัมพันธ์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขากาญจนดิษฐ์นะครับ จะมานำเสนอการบริหารจัดการข้อร้องเรียนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ เมื่อลูกค้าไม่พึงพอใจนะครับ แน่นอนว่าก็จะเกิดการร้องเรียนเกิดขึ้นนะครับ ข้อร้องเรียนที่ลูกค้าร้องเรียนเนี่ยก็จะมาจากช่องทางต่างๆอาทิเช่นแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus นะครับ หรือว่าทางสายด่วน 1129 นะครับ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลนะครับ ลงในระบบ PEA VOC System นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ในการรับในเรื่องของเสียงของลูกค้านะครับ จากนั้นเนี่ยตัวระบบก็จะแจ้งเตือนไปยังผู้รับผิดชอบผ่านทางระบบ SMS นะครับ หลังจากที่ผู้รับผิดชอบนะครับได้ SMS แล้วนะครับ ก็จะเข้าไปในระบบ PEA VOC System นะครับ เพื่อรับทราบ แล้วก็จำแนกแล้วก็บันทึกข้อร้องเรียนในระบบ PEA VOC System นะครับ ภายใน 1 วันนะครับ จากนั้นเรื่องก็จะถูกส่งต่อไปยังแผนกที่เกี่ยวข้องให้รับทราบนะครับ และให้ส่วนที่เกี่ยวข้องนั้นติดต่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้น กระบวนการตรงนี้จะทำกันไม่เกิน 5 วันทำการนะครับ เมื่อได้ข้อมูลแล้ว จึงเข้าสู่ขั้นตอนการวางแผนการดำเนินการ และแก้ไขข้อร้องเรียนนะครับ จากนั้นก็เสนอให้ผู้บังคับบัญชานะครับ ซึ่งก็คือทางผู้จัดการนะครับ เป็นผู้พิจารณา เมื่อพิจารณาแล้วก็จะเข้าสู่การเข้าไปประสานกับผู้ร้องเรียนนะครับ แล้วก็ดำเนินการแก้ไขข้อร้องเรียนนั้น หลังจากดำเนินการแก้ไขเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะทำการปิดข้อร้องเรียนนะครับ โดยที่ปิดในระบบ VOC System นะครับ ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการไม่เกิน 30 วันนะครับ นอกจากนี้ก็จะทำการสำรวจความพึงพอใจ หลังจากที่แก้ไขข้อร้องเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสรุปการประเมินผลการให้บริการ วิเคราะห์ จัดทำแผนเชิงป้องกัน พร้อมเสนอแนวทางต่างๆ แล้วก็ทบทวนกระบวนการจัดการข้อร้องเรียนเพื่อไม่ให้เกิดข้อร้องเรียนซ้ำขึ้นมาครับ การบริหารจัดการข้อร้องเรียนของกฟภ.ก็จะประมาณนี้ครับผม